สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวปฏิตาโยธานันท์ เป็นนักศึกษาปบัณฑิต รหัส 6453102,125 หมู่ที่ 3 นะคะ วันนี้ได้รับมอบหมาย ให้มานำเสนอเกี่ยวกับหัวข้อ ข้อบังคับคุรุสภาว่าด้วยจรรยาบรรณวิชาชีพของวิชาชีพครูพุทธศักราช 2556 นะคะ เป็น นักศึกษากลุ่มที่ 4 นะคะ ในหัวข้อที่ได้รับมอบหมายเนี่ยก็คือในด้านที่ 4 จรรยาบรรณต่อผู้ร่วมประกอบวิชาชีพค่ะ ในข้อที่ 8 นะคะ ผู้ร่วมประกอบวิชาชีพทางการศึกษา พึงช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันอย่างสร้างสรรค์ โดยยึดมั่นในระบอบคุณธรรม ความสามัคคีในหมู่คณะ เสียสละเอื้ออาทรและให้ความช่วยเหลือผู้ร่วมประกอบวิชาชีพ มีความรักและความสามัคคีร่วมใจกัน ผนึกกำลังในการที่จะพัฒนาทางด้านการศึกษานะคะ ยกตัวอย่างเช่น ในการทำงานของ อาชีพครู เราก็จะมีเพื่อนร่วมงานในการที่จะปฏิบัติการเรียนการสอน เราควรที่จะมีน้ำใจเอื้ออาทรต่อเพื่อนร่วมงานของเรานะคะ การทำงานไม่ว่าจะเป็นในองค์กรใดๆก็ตาม ถ้าเรามีความรักแล้วก็ความสามัคคีกันเนี่ย ก็จะทำให้งานนั้นสำเร็จไปได้ด้วยดีนะคะ เมื่อเรามีน้ำใจกับ เพื่อนร่วมงาน เขาก็จะมีน้ำใจกับเรา เมื่อเรามีน้ำใจซึ่งกันและกัน การทำงานก็จะสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีด้วยนะคะ อันนี้ในหัวข้อต่อไปก็คือในหัวข้อที่ 9 นะคะ ในหัวข้อที่ 9 เนี่ยจะเป็นผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษา พึงปฏิบัติตนเป็นผู้นำในการที่จะอนุรักษ์แล้วก็พัฒนาเศรษฐกิจ สังคมศาสนาศิลปวัฒนธรรม ภูมิปัญญา สิ่งแวดล้อม รักษาผลประโยชน์ ของส่วนรวม ยึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขนะคะ เช่น การยึดมั่นสนับสนุนส่งเสริมการปกครอง ระบอบประชาธิปไตย ถ้าเรามีโอกาสได้ไปเลือกตั้ง หรือว่าในส่วนของราชการหรือ ในองค์กรใดๆก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นส่วนของการเลือกตั้งในส่วนของท้องถิ่น หรือว่าระดับประเทศ เราในฐานะที่เป็นครู เราก็ควรที่จะเป็นแบบอย่างไปเลือกตั้งนะคะ หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นผู้นำภูมิปัญญาท้องถิ่น แล้วก็ศิลปวัฒนธรรมมาเป็นปัจจัยในการจัด
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวหทัยพร ลิปิสุข เป็นนักศึกษาปบัณฑิต รหัส 102131 ค่ะ หมู่ที่ 3 ค่ะ วันนี้จะมานำเสนอการเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรมสำหรับครูและนักศึกษาระดับบัณฑิตศึกษาปีการศึกษา 2565 ค่ะ ในเรื่องของจรรยาบรรณวิชาชีพครู ด้านที่ 4 และ 5 ค่ะ ด้านที่ 4 จรรยาบรรณต่อผู้ร่วมประกอบวิชาชีพ ข้อที่ 8 ผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษาพึงช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันอย่างสร้างสรรค์ โดยยึดมั่นในระบบคุณธรรม สร้างความสามัคคีในหมู่คณะ เช่น การมีน้ำใจช่วยเหลืองานซึ่งกันและกัน การให้กำลังใจกันในการทำงานกับเพื่อนครูด้วยกันค่ะ ด้านที่ 5 จรรยาบรรณต่อสังคม ข้อที่ 9 ผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษา พึงประพฤติปฏิบัติตนเป็นผู้นำในการอนุรักษ์และพัฒนาเศรษฐกิจ สังคม ศาสนา ศิลปวัฒนธรรม ภูมิปัญญา สิ่งแวดล้อม รักษาผลประโยชน์ของส่วนรวม และยึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข เช่น การจัดกิจกรรมส่งเสริมให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้ในเรื่องของการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข สำหรับวันนี้ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านอาจารย์ผมนายธนวัฒน์เจมณิชยนนท์นะครับรหัสนักศึกษา 6453102114ครับหมู่เรียน S3 ในวันนี้นะครับก็คือได้รับหัวข้อ ในด้านที่4ครับจรรยาบรรณต่อผู้ร่วมประกอบวิชาชีพนะครับแล้วก็ด้านที่5ครับจรรยาบรรณต่อสังคม ในส่วนของด้านที่4นะครับจรรยาบรรณต่อผู้ร่วมประกอบวิชาชีพนะครับผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษานะครับพึงช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันอย่างสร้างสรรค์ เรายึดมั่นในระบบคุณธรรมสร้างความสามัคคีในหมู่คณะนะครับณจุดนี้นะครับก็ตัวอย่างเช่น ในกลุ่มสาระของผมนะครับก็จะมี ครูผู้ใหญ่หลายท่านนะครับแล้วก็ ปฏิเสธไม่ได้ว่าในปัจจุบันเนี่ยครับเรามีการนำเทคโนโลยีต่างๆเนาะมาใช้ในการเรียนการสอนเยอะมากขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการใช้ สื่อเทคโนโลยีต่างๆนะครับหรือเป็นการใช้อุปกรณ์เช่น จอสมาร์ททีวีนะครับหรือว่าเป็นโปรเจคเตอร์นั่นเองนะครับซึ่งใน ที่โรงเรียนของผมเนาะก็จะมีการใช้สมาร์ททีวีติดให้ทุกห้องนะครับคุณครูก็จะ ไปใช้ตรงเนี้ยเปิดสื่อการสอนสอนให้กับนักเรียนแล้วก็จะมีบางครั้งที่ มีปัญหาทางด้านเทคนิคนะครับเช่นเปิดไม่ได้บ้างเชื่อมต่อไม่ได้บ้างก็ผมก็จะเข้าไปช่วยเหลือคุณครูในจุดนี้นะครับก็ไป เชื่อมต่อให้คุณครูเขาสามารถใช้งานเครื่องใช้พวกนี้ได้ปกตินั่นเองครับแล้วก็ ในบางครั้งที่ผมมีปัญหาในเรื่องของการทำเอกสารต่างๆนะครับหรือว่า พวกเอกสารราชการต่างๆซึ่งผมไม่ค่อยเชี่ยวชาญเท่าไหร่ก็จะได้ครูผู้ใหญ่หลายๆท่านนะครับให้ความช่วยเหลือในจุดตรงนี้นะครับ ส่วนการช่วยเหลือนะครับก็ต้องเป็นไปอย่างสร้างสรรค์แล้วก็ยึดมั่นระบบคุณธรรมด้วยนะครับ เช่นบางครั้งบางทีเนี่ยเรา มีเห็นนะครับเพื่อนร่วมงานทำเรื่องที่ไม่ดีนะครับทำเรื่องที่ผิดก็ ต้องช่วยกันตักเตือนนะครับแล้วก็ช่วยกันปรับปรุงแก้ไขเนาะ อย่างเช่นการกลับก่อนราชการอะไรเงี้ยครับนะก็ต้องคอยเตือนคอยบอกว่าต้องอยู่ให้ครบเวลาราชการนะครับแล้วคงค่อย กลับได้อะไรประมาณนี้นะครับในส่วนของหน้าที่5นะครับจรรยาบรรณต่อสังคมนะครับข้อที่9ผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษาพึงประพฤติปฏิบัติตนเป็นผู้นำในการอนุรักษ์และพัฒนาเศรษฐกิจสังคมศาสนาศิลปะวัฒนธรรมภูมิปัญญาสิ่งแวดล้อม รักษาผลประโยชน์ของส่วนรวมและยึดมั่นในระบอบ การปกครองประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนะครับ ในจุดนี้นะครับก็อย่างเช่นในการที่ เราควบคุมในชั้นเรียนนะครับบางครั้งก็จะมีเขาเรียกว่าไงดีข้อโต้แย้งของนักเรียนนะครับเช่น อย่างผมเนี่ยครับก็จะทำการตกลงกับนักเรียนเวลาทำการเรียนการสอนเนาะว่าเขาต้องการแบบไหนต้องการยังไงนะครับบางทีก็แบ่งออกเป็น2กลุ่มกลุ่มที่เห็นด้วยกับไม่เห็นด้วยนะครับผมก็จะ บอกเด็กๆว่านะครับถึงแม้ว่าเราจะเลือก จากเสียงส่วนมากนะครับแต่ ว่าก็อย่าลืมที่จะเอาเสียงส่วนน้อยเนี่ยกลับไปปรับปรุง
สวัสดีครับ กิตธนาพัฒน์ ตระกูลกอบประทีปนะครับ 64531021118 นะครับ วันนี้ก็จะ present เกี่ยวกับเรื่องตัวอย่างข้อสอบจรรยาบรรณวิชาชีพครูนะครับ ซึ่งมีทั้งหมดด้วยกัน 5 ข้อนะครับ ในข้อแรกเลยนะครับ ข้อ 1 การเสียสละเอื้ออาทรและให้ความช่วยเหลือผู้ประกอบ วิชาชีพนะครับ เป็นพฤติกรรมที่พึงประสงค์ตามจรรยาบรรณใด อันนี้นะครับจะตอบข้ององูนะครับ จรรยาบรรณต่อผู้ร่วมประกอบวิชาชีพนะครับ ข้อ 2 ผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษา พึงช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันอย่างสร้างสรรค์ โดยยึดมั่นในระบบคุณธรรม สร้างความสามัคคีในหมู่คณะหรือจรรยาบรรณในข้อใดนะครับอันนี้มี 5 ตัวเลือกเหมือนกันนะครับ จะตอบข้ององู จรรยาบรรณต่อผู้ร่วมประกอบวิชาชีพนะครับ ข้อ 3 ยึดมั่นสนับสนุนส่งเสริมการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนะครับ เป็นพฤติกรรมที่พึงประสงค์ตามจรรยาบรรณใดนะครับ ข้อนี้จะตอบข้อจอจานนะครับ จรรยาบรรณต่อสังคมนะครับ ข้อ 4 เป็นผู้นำในการวางแผนและดำเนินการเพื่ออนุรักษ์สิ่งแวดล้อม พัฒนาเศรษฐกิจภูมิปัญญาท้องถิ่น และศิลปวัฒนธรรม เป็นพฤติกรรมที่พึงประสงค์ตามจรรยาบรรณใดนะครับ อันนี้นะครับจะตอบข้อจอจานนะฮะจรรยาบรรณต่อสังคมนะครับ ข้อ 5 การนำภูมิปัญญาท้องถิ่น และศิลปวัฒนธรรมมาเป็นปัจจัยในการจัดการศึกษาให้เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวม เป็นพฤติกรรมที่พึงประสงค์ตามจรรยาบรรณใดนะครับ ข้อนี้จะตอบจอจานนะครับ จรรยาบรรณต่อสังคมเหมือนกันนะครับ โอเค ขอบคุณมากครับอาจารย์ สวัสดีครับ